ครับ สวัสดีครับ ก็อันนี้ก็เป็นการเพาะพริกขี้หนูสวนในต้นกล้วยนะครับ เวลายามฉุกเฉินเราก็ต้องเพาะยังไงนะครับ ต้องเพาะอย่างนี้นะครับ ก็นี่เป็นเรื่องที่ของเขาเล่าเหมือนกันมานะครับ ว่าต้องเพาะอย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่ในสวนนะครับ นี่นะครับ เป็นการเพาะพริกขี้หนูสวนในต้นกล้วยนะครับ นี่ก็ก่อนจะเพาะก็ต้องขยี้ขยี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เม็ดพริกแตกนะครับ นี่นะครับ ครับ เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ นี่นะครับ ต้องทำอย่างนี้นะครับ ต้องเอาพริกที่ขยี้แล้วก็ใส่ในก้านกล้วยนะครับ ที่กาบกล้วยนะครับ ก็ใส่อย่างนี้นะครับ ก็อีกหน่อยเราก็จะได้เข้ามาดูนะครับ ว่าจะงอกจริงหรือเปล่านะครับ จากที่เขาเล่ามานะครับ ให้ทำอย่างนี้นะครับ เราก็เลยลองมาทำนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นต้นพริกที่เราเอานะครับ เราเอาพริกจากต้นนี้นะครับ ในสวนเลยนะครับ ก็ใส่ในต้นกล้วยนะครับ เราก็ทุบๆๆ ให้พริกแตกก่อน ก็ใส่นะครับ นี่นะครับ เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับ ก็วิธีก็อย่างนี้นะครับ ก็ให้ดูหลายๆ รอบหน่อยนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ ก็อีกหน่อยอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ก็เราก็มาดูนะครับ ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ ว่าจะงอกหรือเปล่าในนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้นิดๆ หน่อยๆ นะครับ ที่เอามาฝากวันนี้นะครับ กดติดตามช่องด้วยนะครับ อีก 1 อาทิตย์เราก็จะมาดูพริกต้นนี้นะว่าจะงอกในกาบกล้วยหรือเปล่านะครับ พอดีเพื่อนเขาแนะนำมาอย่างนี้นะครับ เราก็เลยก็ลองทำดูนะครับ ดู EP นี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ ในตุคอยดูรอบหน้านะครับ นี่นะครับ สำหรับผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันอย่างนี้นะครับ ก็เลยทดลอง เป็นการทดลองนะครับ ใครอยากรู้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับ สำหรับเรื่องราวของเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ วัสสลามครับ